มาครับวันนี้วอลเกมส์เราอยู่กันใน The New Generation นะฮะเป็นยุคถัดจาก Golden Era นะครับครั้งที่แล้วเรารับบทเป็นฝั่งตัวร้ายนะครับวันนี้เรา,ารับบทเป็นฝั่งตัวเอกกันบ้างครับปะทะกับฝั่งตัวร้ายแห่งยุคนะก็ทีมเราก็จะมีเบธีแมนฮาร์ดแคที่เรารับหน้าที่เป็นวันนี้นะฮะแล้วก็บริสติสบูด็อกจิมนายฮา a r ดครับแล้วก็ Doing เดอะค o าวส่วนฝั่งตัวร้ายก็ประกอบไปด้วยชอนไมเคิลครับ โยโกซูนะดีเซลแล้วก็เรเซอร์รามอนนะยครับยุคนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับตัวร้ายจะเยอะกว่าตัวดีนะฮะกะระยกที่จะเลือกนิดนึงเราเปิดตัวเมื่อก่อนเลยครับรำเป็นคนแรกเหมือนเดิมนะฮะฝั่งพระเอกฝั่งธรรมะแล้วกันเพราะว่าดูอิงเดือดราวนี่ก็ไม่น่าจะเป็นพระเอกได้นะส่วนฝั่งตัวร้ายก็ เราจะได้เจอกับชอนไมเคิลเป็นคนแรกนะฮะแมคคู่ปรับมอนทรีออลสกูจ็อกเรียกว่าเซอร์ไวเวอร์ซีรีส์ปี98นี่สวนกลับมาตอกย้ำความบาดหมางอีกครั้งครับมอนทรีออลสกูจ็อกสู่เซอร์ไวเวอร์ซีรีส์ลเกมครับชอนไมเคิลตัวแสบตัวแสบ คนดูโหยับเ่าเป็นตัวอิน i n นแฟชั่นตั้งแต่ยุคนั้นเลยครับชอนไมเคลิลเอิ่มปล้ำครับวิ่งเข้าไปโคลสไลน์ก่อนเลยนี่ก <No S 1> <Hey. S 2> ลับมาเจอกันอีกครั้งครับอดีตคู่แขนเ n e กเ Breaker กล oh. งฝั่งเราก็มีบ r ทิส s h b u ออ d ครับดูอิงเ the c r o w จิมไนฮันะฮะ ฝั่งชอนไมเคลิลก็มีดีเซลเรซอรลามอนแล้วก็ยูกสุนะอยู่ในกรงครับรอเวลาออกมายํำกันอ่ะเวียงซอกครับอาโดนเตะครั้งที่แล้วนี่โปรเดนอีราครับเป็นระเอกประทาตัวร้ายรอบนี้ก็เป็นธรรมะประธา,าธรรมเวียงสอกอีกทีหนึง่ง เป็นงานต่อเนื่องครับรอคนต่อไปจัดการจับยกขึ้นซูเพล็กยืดนะฮะยืดเบนท่แมนฮันฮนี่ก็ผมแทบไม่ค่อยได้ใช้งานตัวนี้เลยนะครับ <it> จับแบ็กเบรเกอร์สะสมดาเมจไปเรื่อยๆครับ <Sign. S 2> กระโดดทิ้งขาคร <'s> right. ั้งที่แล้วนี่เราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับ ครั้งนี้ขอเป็นฝ่ายชนะบ้างนะอาจเทอร์นเบอเก้นกันอาจคนต่อไปมาละดูครับว่าจะเป็นใครซูเเลยอีกรอบนึงอ่ามิสซิสบูด็อกครับมามิสิสบูด็อกไม่เอาอาวุธครับเดินขึ้นมาตัวเปล่าเล่นงานชอนไม่ขึ้น ได้เวลาเราอู้งานครับอ่ะเจอมันสู้เล็กชอนไมเคิลนี่ล่างยิงบางๆอยู่ครับให้พี่บูด็อกนี่เล่นงานไปนะครับเบี่ยงเข้าเชือกจับพาวเวอร์สลัมแนปพาวเวอร์สลมมาเรามาดับเบิลทีมลุมกันดีกว่าพี่ เร็วพี่บูดออ็อกอ่าอ่าเร็วดับเบลิลทีมครับต่อ,ตอยล็อกแล้วก็ต่อยครับเล่นงานต่อบิดแล้วก็กระตุกแขนครับแกะนอมดีกว่าทางตุกติกไปเรื่อยแกะให้ครบทุกนอมเลยฝั่งนั้นเบอร์ดิเกิลซูเพล็กส์ครับชอนไม่เคลืนี่แทบไม่ได้ต่อโต้เลย เบรนท์บูด็อกมาเล่นสยับเบี่ยงชอนไม่เลื่อนไปอ่ะคุณ่อไปมานะครับฝั่งชอนจะมาแล้วมาช่วยมาช่วยพี่ฮาร์ดเบรนทคิดหน่อยเตะไม่ได้ฮะโดนจับขาอ่ะโยโกสุนะมาครับโอ้โหอันนี้ก็คู่ปรับคู่ปรับของเบนฮาร์ดเหมือนกันไอเรซเบเนียครั้งที่9นะครับไม่จำไม่ผิดอ้าวโดนจับขาแล้ว เฮ้ยโดนเบียงมาฝั่งนี้ครับบูดอ็อกมูต่ยืดโยกูซุนะไม่เอาอาวุธด,ด้วยครับเฮ้ยแต่ละคน oh. ชี้เกียดใช้อาวุธกันเหรอแหม่ต้องไปช่วยครับอ่ะฟูบมาโยโกโอเอาจับโยโกโไม่ได้ฮะโดนผักไซมันต่างกันโยโกจับแบลลี่ทูเบลี่ซูเพล็กชอนไ่ขึ้นไตกรงครับ ไปกรงโชว์ผาดโผนแน่อาละยืนแล้วครับยืนแล้วกระโดดสปลัชไม่โดนครับบูด็อกหลบเราจับโยโกพายไดเวอร์นี่เซ็กเนเจอร์ครับเล่นงานอ้าวชอนจัดการหักคอชอนครับอินเวเดตดีดีทีโยโกลุกขึ้นมาโอ้โหกระแทกว่าแล้วมันต้องหาทาง แทรกเราจะได้ครับโดนเวียงไปฝั่งนี้โยโกตามครับโยโกเข่ากระแทกคนต่อไปมาพอดีครับเอาวเวียงเข้าเชือกทำลายทำลายนี่หมุนศอกครับอคนต่อไปจิมในฮารครับมาฮาร์ดฟา n เดชั่นต้องการผสมโรงอาจิมในฮารเอาอาวุธครับเออมันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ทิเอาคอนมาครับจิมนะครับเหมือนจะเอามาอีกอย่างหนึ่งนะครับตีวิ่งเข้าไปเอ้าจะมังกี้ฟิปเฮ้ยบูด็อกต่อยจิมเอาป้ายมาครับป้ายมาเอาอะไรอ,อกีกเวียงโยโก,โกโอ,อัดเทินมากเกินครับเอาถังมาด้วยโอ้โหคนเดียวจัดมา3อย่างเลยตีดีทีครับเฮ้ยบูด็อกอยืนเฉยทำไมวะ ไน่จักการชอนไมเคิล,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 ลคนนี่รอปคิกจิมนายฮาร์ดเอาป้ายมาครับเอาป้ายมาชนก็กับชอนไมเคิลเอาโอ้โหโชว์บืดครับอขวางลำตัวไม่ได้อีกเจอป้ายครับโยโกซุนะเจอป้ายตีคนดูเชีย เอาโดนเข่ากระแทกอีกนี่ตกเอาเฮ้ยจริงนะครับเอาป้ายตีครับโดนกูเฉยโอ้โหโดนกระแทกหลังอีกจิมตีครับจิมตีอย่างเดียวเลยตีแตกเลยครับจูโกซุนะอ่าคนต่อไปมาครับเป็นใครครับเป็นดีเซลครับดีเซลมามีเบนซินไหมอาซามม่ดรอปครับโดยโยโกซุนะ เราไปรอดีเซลดีกว่าฝั่งนี้ดีเซลเอาอาวุธไหมเอาครับเอาเชนโดมาเอาอะไรอีกเอาอีกครับคาดว่าน่าจะเป็นโต๊ะแน่นอนครับโต๊ะมาอาวุธครบพันตอนนี้เออนิวเจนนี่เน้นอาวุธครับฝั่งนู้นก็คุณเอาเอาเฮ้ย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  โตะกระทังขยะเอ้าเชีย่ยเอาแม่โอ้โหนี่มันวอร์เกมผีหรือเปล่าเนี่ยเอา้าปุ๊บไม่ได้ฮะเอาเฮ้ยบุดออกโดนต่อยโดนจับไซวอล์กแสลมเอาชอนกระโดดทิ้งสอกครับฝั่งนูน้นไม่ได้ดูเราอยู่กับดีเซลฝั่งนี้ครับ ดีซเซลหยิบโต๊ะมาหยิบโต๊ะมาอะไรล่ะพี่หยิบโต๊ะทำไมจากการจับยกขึ้นซูเพล็กซ์ครับทิ้งขาอชอนมาครับชอนมาชอนมามวามิ่งเข้าไปโครสไอ์ไม่ได้ฮะเจอชอนจับเสียบพายไดเวอร์โอ้โห,โหฝากเราไปดูอิงเดอะคลาวครับมาบูด็อกเอาโต๊ะมากระแทก โอ้ยเราโดนท่าไม่ตายชอนดูอิงเดือกขามาจัดการไม่ได้ครับอ้าวโดดดีเซลต่อบิดหน้าครับเฮ้ยขอแก๊สโซฮอร์ได้เปล่าไม่อยากเติมดีเซลโอ้โดนบิดหน้าอีกอ่ะบูด็อกเอามาโต๊ะมากระแทกกระแทกคู่เลยครับแล้วก็กางกางโต๊ะกางโต๊ะเฮ้ยเด,ดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะบูด็อกเล่นงานชอน เบี่ยงไปโน่นครับโดนบ้างไม่โดนบ้างนะคนดูโหเลยเฮ้ยสรุปบูด็อกที่กูหยิบมานี่ตัวดีตัวลายวะเนี่ยแต่พอดีว่าเกิดไม่ทันครับข้อที่หาข้อมูลที่บูด็อกเป็นพระเอกเนี่ยเป็นฝั่งพะมะครับไอ้ฟาดชอนใส่โต๊ะนะั้นดูอีกเดี๋ยร์ข้าวก็โดนแบฮักตอนนี้ทุกอย่างวุ่นวายครับนี่ขนาด เหลือเรเซอร์รามอนหนึ่งคนนะฮะที่ยังไม่ได้ออกยังวุ่นวายขนาดนี้โยโกใจเย็นพี่เอาเอาเวียงชอนข้ามไปฝั่งโน้นครับโดนโยโกจับฟาดอคนสุดท้ายมาแล้วครับเรเซอร์รามอนเอาชอนอยู่ฝั่งโน้นครับเฮ้ยชอนอยู่ฝั่งโน้นดีเลยวิ่งคว่ำทีชอนหลบได้ เอาเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยแม่ดูวุนไวครับเวียงจับช้อนแบ็กเบเกอร์เลเซอร์ละมอนขึ้นมาครับไม่เอาวุดมาด้วยอ่ะพอเกมเริ่มอย่างเป็นทางการครับเอาโดนโลโก้เฉยโอ้โหไอช้อนเล่นสโปรีครับเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้โอกาสแพ้มีสูงมากอันนี้โยโกโยโกโยโก,โยโกโเหมือนว่างครับจับ นี่เล็กสวิกอะเลเซอร์รามอนมาฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราคูไปต่อยบูดอ็อกแม่ผิดพลาดครับผิดพลาด่าเล่นงานชอนต่อครับเอาโดนช้อนต่อยโดนจับยกขึ้นแบกซูเพลกจิมนฮฮะลากเลเซอร์รามอนไปพิงเชือกครับแล้วก็จัดก,การเล่นงานตอนนี้ชอนเดินไปเดินมาครับฝั่งโน้นอย่าอย่าเพิ่งมีการกดกันนะ โอ้ยเราเริ่มลุกช้านะครับดามเมจเยอะมากเ้าชอนรอจังวะเ้าเลเซอร์ลามอนจะมาจะถีบจเจอบูด็อกดิเอาชอนฟวิตชิ้นฝั่งนี้ครับเฮ้ยชอนกดแน่ไม่ยอมเงีชอนจะกดเจอมาชาร์ปชูเตอร์แล้วกันใส่ชาร์ปชูเตอร์ไปเลยเอาเลเซอร์ลามอนมาถีบครับมันฟื้นมาพอดีโดนเวี่ยงทิ้งไปฝั่งนี้โอ้ย ดูอิงเดร์คาวกระโดดชิงศอกครับเรซอร์มอนลากคอเบรทฮาร์ดขึ้นมาฮะเรานะครับเบทฮาร์ดไม่ได้ฮะดิ้นหลุดอฝั่งนั้นจิมนะับทำไรครับทางสะดวกละอา้าวแจ็คไนท์พาวเวอร์บอมใส่ดูอิงเดร์คาวครับอ้าเราจะจับเลเซอร์ไม่ได้เฮ้ยตอนนี้กูโดนลุมไม่มีใครช่วยเลยฝั่งนั้นจิมนะฮะก็โดนชอนกดเมื่อกี้นะครับแต่ว่า น่าจะยังไม่ยอมเอาชอนวิ่งเข้าไปถีบครับเฮ้ยเดี๋ยวไปฝั่งนี้ดีกว่าดูเหมือนดูเหมือนชอนจะง่ายง่ายสุดครับเอาโดนจับดีดทีกหลังโดนต่อยอีกเฮ้ยเอาชอนกดแล้วเฮ้ยไม่แหยังครับดามเมจเรายังเหลือๆมีลกครับมีลกเมื่อกี้ฝั่งนูน้นเอา้าดูยิ่งเดือดคราวโดนดีเซลกดครับเฮ้ย ยังยังยังเฮ้ยฝ<า><า>ั่งน,นี้กดชอนได้นะถ้าอยากชนะต้องกดชอนครับกระโดทิ้งศอกจริงมารอจังหวะเราต้องเป,เป็นเป็นฝ่ายเป็นบัญชีบ้างครับจับชามชูเตอร์อีกทีหนึง่งรอบนี้ไม่มีใครกลวนเลยครับไม่มีใครกลวนอะไรวะไม่มีใครกลวนเลยครับมาชอนยอมไหมเรียบร้อยครับ โอ้โหสมิธชั่นเผด็จศึกเป็นทีมของฝั่งธรรมะครับมาเราชนะจนได้ไอ้ครเบรดฮิตแมนฮาร์ดบริทิชบูลด็อก Doing the foul แล้วก็จิมนายฮาร์ดครับฝั่งธรรมะแห่งนิวเจเนเรชันเป็นฝ่ายชนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไครต์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันกับยุคต่อไปครับ ยุคแอตติจูดกันแล้วนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ